สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มาพบกับแมมมอสพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 43 ของน้องแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ไลน์ may_5033 เบอร์โทร 093-316-9238 ส่งฟรีทุกรายการและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆอีกด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการแรกนะคะจะเป็นพระสมเด็จค่ะมาพร้อมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ 1 น้องขอ 350 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ เนื้อด้านหลังนะคะ รายการที่ 2 น้องขอ 350 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ รายการที่3น้องขอ350บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่4ค่ะ จะเป็นกรอบใสแบบนี้เลยนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ รายการที่4น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่5ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อรอดนะคะด้านหลัง ด้านหลังนะคะ รายการที่5น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่6ค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่6น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่7ค่ะ รายการที่ 7 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ รายการที่ 8 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 9 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่10น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่11ค่ะ รายการที่11น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่12ค่ะ รายการที่12น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่13ค่ะ จะเป็นนางกวักนะคะ รายการที่13น้องขอ170บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่14ค่ะ จะเป็นหลวงพ่อปราณขี่ไก่นะคะ รายการที่14น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่15ค่ะ รายการที่15น้องขอ200บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่16ค่ะ รายการที่16น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่17ค่ะ รายการที่17น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่18ค่ะจะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่18น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่19ค่ะ จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ อาจเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพราะเป็นสีเงินจะสะท้อนแสงกลับมาค่ะ รายการที่19น้องขอ200บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่20ค่ะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่20น้องขอ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่21ค่ะ น้องไม่ทราบนะคะว่าชื่อหลวงพ่ออะไรแต่เป็นวัดคลองทรายนะคะ รายการที่21น้องขอ200บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่22ค่ะ รายการที่ 22 น้องขอ 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 น้องขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 น้องขอ 300 บาทค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ไลน์ may_5033 เบอร์โทร 093-316-9238 ส่งฟรีทุกรายการและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆอีกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ